ก็เทปนี้นะครับ ผมอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคในการ break instance ของ Object ที่เรา copy แล้วมีลิงก์นะครับ หลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กันนะครับ ก็คือว่าตรงนี้จะเป็นไฟล์ที่เป็น Light นะครับ ผมจะ copy แบบลิงก์นะ ก็กด Alternate D แล้วก็กด X Y ปึ๊บ แบบนี้ ผมกด Shift R เพื่อเป็นการ Copy เท่า ๆกันนะครับ และก็คือว่าเมื่อเราเนี่ยมี Object ที่ Copy แบบ Link นะฮะ เราเข้าไปตรงนี้ ก็จะมีเหมือนกับตรงนี้เป็นตัวเลขที่แสดงว่าเนี่ยเป็น Object Link นะฮะกด Shift R อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตรงนี้เรามี Copy มา ห้า ตัวนะ ขอกด S ขยับปึ๊บ โอเค ตรงนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมไม่รู้เทคนิคที่ว่าผมอยากจะทำลาย Instant Link ของ Object ทีเดียวเนี่ย ผมไม่สามารถเลือกแล้วกดตรงนี้ แล้วมันจะทำลายทุกตัวได้นะครับ เพราะว่ามันจะเก็บค่าของบางตัวไว้อยู่นะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมถ้าต้องการทำลายลิงก์ของแต่ละตัวเนี่ยผมต้องเลือกทีละตัวแล้วกดอย่างนี้นะฮะ ซึ่งผมได้ค้นพบวิธีการที่จะทำลายลิงก์พร้อมกันแล้วนะครับ ผมขอกด Ctrl C ก่อนเนาะ เพื่อที่จะกู้ให้มันเป็น Instant Link เนาะ ก็คือว่าถ้าตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปในโหมดของ Show Render เนาะ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้ก็จะทุกอันก็จะเป็นลิงก์หมด แล้วถ้าผมปรับแบบนี้ ทีนี้เราจะทำลายลิงก์พร้อมๆกันอย่างไรนะครับ วิธีการก็ไม่ได้มีอะไรยากนะฮะ ให้เราเลือกทั้งหมด และไปที่ Object ไปหาคำว่า Relation ไปคำว่า Make Single User กดตรงนี้นะฮะกึ๊บก็คือจบ ตรงนี้จะเห็นว่า ไม่มีโชว์ละ ถ้าผมเปลี่ยนสี เห็นไหมหรือปรับตรงนี้ ก็จะไม่ลิงก์กัน แต่ถ้าสมมุติผมอยากจะให้กลับมาเป็นลิงก์ใหม่เนี่ย ผมก็เลือกทุกตัว แล้วก็เลือกกด Shift ตัวสุดท้าย กด Ctrl L Link Object Data ทุกตัวก็จะกลับเป็นตัวลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเคล็ดลับก็คือว่าเลือกทั้งหมดไปที่ Object ไปที่ relation แล้วก็ make single user object data นะฮะ ก็คือจะทำลายลิงก์ได้ ทีนี้ถ้าเรามาดูซีนจริงเนี่ย ซีนนี้ผมรู้สึกว่าเราอยากทำลายลิงก์นะฮะ ถ้าเราไปกด Vector เนี้ย วิธีการเช็คว่า Object ของเราเนี่ย อันไหนลิงก์กันเนี่ย ก็คือให้เลือกหนึ่งตัวนะฮะ กด Shift L Object Data ตรงนี้ก็คือตัวไหนที่เป็น Instance เนี่ย เขาก็จะเลือกทั้งหมดนะครับ Object ในที่นี้มีตัวที่เป็น link ก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจกด Shift L มีแต่ไฟนะที่เป็นลิงก์ก็สมมติว่าตรงนี้ผมกด Alternate D X ปุ๊บตรงนี้ก็คือจะลิงก์แล้ว ถ้าผมไปที่แท็บแล้วก็ G นี่คือลิงก์เนาะ Alternate D X ตัวนี้จะมีสามตัว วิธีการนี่คือลิงก์กันอยู่ ก็เลือกตัวนะฮะ แล้วก็ไปที่ Object Relations Make Single User ถ้ามี Material ก็กดตรงนี้ก็ได้นะ ก็ทำลายหมด เนี่ยก็คือตอนนี้เป็นอิสระละอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือสำหรับ Object ถ้าตรงนี้เราจะทำลายพร้อมกันทุกตัวนะ Shift L Object Data ไปที่ Object Relation Make Single User เนื่องจากว่านี้เป็นไฟ ก็กดแค่ Object and Data ทีนี้ก็ทุกอันก็เป็นอิสระซึ่งกันและกันแล้ว เดี๋ยวเพิ่มนี้เป็น หนึ่ง สอง ศูนย์ ก็ได้เนาะ อะไรเงี้ย ก็เป็นวิธีการทำลาย Instance Link พร้อมๆกันในการกดปุ่มเดียวนะครับ ไม่ต้องกดทีละตัวนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ Blender และไม่รู้วิธีการทำลายลิงก์ เวลาเลือกหลายๆตัวพร้อมๆกันโดยกดค่าแค่ทีเดียวแล้วจบนะฮะ เชื่อว่ามีประโยชน์มาก สวัสดีครับ